การหยิบของเรา ลายมือของเราก็งามเลย นี่ ใจเฮี้ยนใจฮีขนาดเนาะ นี่คือ ลายมือของเพิ่นเนาะสีมือของเพิ่นเพิ่นหยิบมือเอง นี่
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งกัน หยิบผ้าของ เมทัลเพชรเอ่อเมทัลมีเนาะ เมทัลเพชรเพิ่นก็มาเที่ยวนำเบิ่งเพิ่น นำบ่อาบแต่แต่งหน้าทาแป้งอัน งามเนาะ น้ำบ่อาบแต่ทาแป้งทาน้ำแดงเนาะ ล้างหน้าได้โอ้บ่อาบก็ล้างหน้าออก บ่อาบก็ย่าเขาแต่ล้างหน้า
อ่า
ล้างหน้าล้างมือล้าง
อ่า
ล้างอักตีอักเยิงหั่น
แล้ว เป็นละ
ล้างออก บ่อาบก็ได้มีแต่ล้างเอาน้ำมันช่วยหน้าน้ำมันล้างตีนล้างมือหั่น
อากาบอก
บ่อาบก็อ้วย ขี้ลาย
อากบอกเป็นละ
เออ
อา
อาบบ่เป็นมันเน่า
แล้ว
<laughs> อ่าทุกคนสนุกให้ทุกคนได้เบิ่ง การหยิบผ้าของเมทามี เมทามีเห็นหยัง
นี่เย็บ สองอัน
อ้าวยังเอาอันนี้นะเอาใส่ฟางเอา
บ่มี
บ่มีไฟ
บ่มีไฟ
ปาดโถ ถุงอันนี้กะเพิ่นหยิบเองได้ ถุงอันนั้นก็หยิบ <laughs> ถุงแดงๆอันนั้นนี่เพิ่นตัดออกจากอันนั้นมามาหยิบนี่อันอันนี้ผู้ใดเฮ็ดให้อันเนี่ย
เย็บเอา
หยิบเอาปาดเก่งเนาะ เฮ้ยนะทุกคน แม่เฒ่าแพทย์แม่นอันตัดใส่ทรงมาเฮ็ดใส่อัน เสื้อสันในเสื้อสันใน นั่นน่ะ เครื่องแต่งปาดโถ อันนี้ก็เฮ็ดก็แยงซ้ายแยงขวาอยู่ได้น่ะ งามบ่
งาม
อืม ปาโถ นั่นน่ะ ปาติเธอที่ไทย เครื่องแต่งเจ้าก็ไล่ก็คุยแล้ววะ เนาะ <laughs> นั่นน่ะ ป้ามีไม้สีเขียวหน่อย <laughs> เอาไปสีตอนอันเลาะป้าอยู่นี่ตอนอยู่ในป้าคนสีสีสีติ ปะทุขุดนวดไออัน คำน้อยเนี่ยติ๊กเนี่ย <laughs> นี่หานี่งาม นี่หานี่งามหาบ่ หาบ่ เอาลองหาดูงามก็เอา เอา หามี่ <laughs> จับมาแล้วหาสติ๊กเอา เอาเลย เอออันนี้ยังแด โอเค งามงาม ชนี่โอ้ถ้ามันมีสีมีสั้น งามเนาะ <laughs> เห็นบ่ อยากหาบ่ หาบ่ เอาเอาให้เราหาบ่ เอาให้แม่เฮ็ดหาบ่ ให้เราหาบ่ ให้เราหาบ่ หาหาบ่
หาเนี่ยให้ใส่
เอาไว้เออเอาไว้ก็เอาไว้หั่นน่ะ <laughs> ไปหาของเจ้าอะเนาะ หาของแม่อยู่เฮือนอะเนาะของแม่ก็มีเนาะ <laughs> อืมทุกคนการหยิบของเรา อืมดังปุดปุดนี่ ลายมือของเราก็งามเลย นี่ ใจเฮียนใจฮีขนาดเนาะ นี่เห็นหยิบตั้งแต่หีป้ายหนหยิบไปสุด นั่งมันเราจกออกจกออกมันก็เน่า เราแก้ได้อันนี้เนาะแก้ได้อันนี้แล้วก็มาอันนั้น แก้ได้แล้วมา หยิบมา นั่นน่ะ อืม หัวหน้าก็ไอขนาด อืม แปลงมันเฮียง แปลงงามๆ แต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีเข้ม ครบหมดทุกคนเลยนะ อืม เขาเบิ้งห้องนี้อีกเด้อเด้อ เบิ้งเครื่องแต่งเนาะอันนี้ก็ตัดครึ่ง ปาดโถอันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังเนี่ย
น้อยใช้ใช้โทม
เออเอาไว้หัดอันไปใส่เนาะ
อืม
อืมสอบเบิ่ง ฝีมือของเรา ไข่แล้วก็กินนี่
ให้กินยา
เป็นขี้มูก
อืม
เอ้า อันนี้แม่นหยังเนี่ย
ผ่าน้อย
พาน้อยอู้ทุกคน เอา พาน้อย
ผ่าน้อย
อันตีเอาเนื้ออันเนี่ย เฮ็ดอันเฮ็ดซะได้
น้องที่เอาเขา น้อย
ผู้ใดเฮ็ดให้อันเนี่ย ผู้ใด
พี่ชาย
ชื่อหยัง
เป็นผู้น้องอันอีช่วง
เออ
ผู้น้องอีช่วงที่เอาเขา ผ่าน้อย
อีช่วงนี้แม่นอีวาดบ่
อ่ะ
บาวาดเนาะเป็นคนเฮ็ดนะเนาะโอ้ ทุกคน บาวาดเป็นคนตี ตีพาตีมีดของแม่เฒ่าแพทย์เป็นซ้ำนี่แหละเป็นเสียม แม่นของอันแม่เฒ่าบุตอนเราอันบ่ตายแล้วสาวบ่จักเนาะอันของแม่เฒ่าแพทย์ ปาดโธ่ เบิ่งเด้อ จะให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ ปาดมีอันแหนเมือกมียา อันนี้บ่กินเด้อยันมันดนแล้วเด้อ
อืมยาย
อันนี้บ่กินนี่นะฮิบ
บ่ทิมได้ไว้นะกินแหละ
อืมมันเฮิ่งแล้วยันมันเสียคุณ เฮาซื้อเอามั่ง ลูกเอาอันมั่งฮะ อืม มีเงินเฮ้ย มาใส่ข้อนี้ก็งามนุ่ง
อืม
นี่ มีฮอนลูกกระแจ โอ้ มีตัง ปัดโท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 
ตามหู
มีดาวมีเดือน อืมมีไม้ตัดเล็บ ว้าโท เรามีเงิน โอ้อันนี้แม่นอัน เหรียญเรื่อง เงินบาท ได้ได้มาแต่ไสอันเนี้ย อันนี้นะ
มาสู้เอาคือเฮาสองสองแกน
เออ เราสูงเอาหัง
อืม
เออ เราก็สร้างเก็บไว้นี่เป็นเงินเหรียญ เป็นเงินอันเหรียญเงินบาทไทยเนาะ นี่ เหรียญหนึ่ง อันนี้แม่น เหรียญสองก็ อืมเราก็สร้างเก็บสร้างเมียน อ่ะลูกเอาซานางนี้ไว้ให้คือเก่าเด้อ อืม นี่ได้นะ อันนี้
ไว้ ไว้
อืม ก็คือกับอัน ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮานี่แหละเนาะมักเก็บสะสมเครื่อง อืม ปะเธอไอ้บุญมีหัว อืม อันนี้ก็ มีอัน เข็มขัดมียางมี ไม้หนีบ มีสอดเต็มคิ้วกุด <laughs> นี่อันนี้แม่นหยังวะ อันนี้แม่นหยังเนี่ย
เออค่ะ
หยังเกาะ
ก็
กอก
อืม
กอกเอาไว้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ต่อยังนี่
เอาไว้ห้ำไฟ
อืม
เออเราเอาไว้ห้ำไฟ อ่ะดูเก็บซะหน่อยวันนี้ให้คือเก่าเด้อ อ่า เบิ่งแล้วๆก็ต้องเก็บเมียนเนาะ อืมตานะฮักพาหน่อยมิดน้อย ปัดปอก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  มีตัวหมูมาแล้วก็ปาดปาดตัวหมูหนึ่ง <laughs> เออ ปัดเถอะครีม อาบน้ำหากระแปงงามๆเด้อ หานี่แด้เนี่ยนี่ หานี่แด้ มีบิ๊กห้อง จะหาไว้นี่ให้รักคือเก่าอันนี้ให้เอาไป อันนี้ให้กินได้นี่นะอันนี้ให้มันดนแล้วยันเอาไปให้ดน
เจ้า
ซื้อเอามาเอา
จ้า
อื
ไปหาทิมหรอก
ม เบิดคุณอัน สองพันสิบแปด อ่ะน่าจะบ่เป็นอย่างเนาะเพราะว่าเรายังบ่ได้เจาะเลยนี่ น่าจะเป็น นี่ บทคุณสองพันสิบแปดยี่สิบแปด อ่ะไว้นี่ให้เราหั่นนะ อืม งามบ่ <laughs> นี่เราสร้างเอาอัน มักซิบอันนี้มาใส่ อันนี้ก็หยิบเอาเองเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ
อืม
มันอันย่างโพดย่างย่างโพดแล้วก็หยิบเอาติ นี่
เช้า
อืมเก่งเนาะ อ่ะใส่ในนี้ไหมเนาะ อืม กับน้อยก็เข้าไปป้าคนแล้วกับน้อยก็ได้ อืม เห็นอาศัยฟางเฮ็ดไฟ โอ้ยมาหม้อยำได้ไอยำนั้น <laughs> ให้จิห้ามได้เนาะปัดไอเด้อเนาะ <laughs> อ่าออกไปนอกได้ซื้อได้มาไว้ให้เพิ่นก่อนนะ อ๋อจังสันเลยนะทุกคนเนาะสาวนกก็จะให้ทุกคนได้เบิ่ง วิธีการหยิบ เครื่องหยิบเสื้อผ้าของ เมทามีกัน จังสันเลยเนาะ นี่ นี่คือ ลายมือของเพิ่นเนาะสีมือของเพิ่นเพิ่นหยิบมือเอง นี่ อ่ากระตาตัวนั้นก็แม่น นี่เพิ่นก็มาหยิบผ้าเพิ่น อ่ะจังสันเลยเนาะ เดี๋ยว สนุกขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันทุกคนเอ่ยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง